พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู บทเพลงสรรเสริญบทที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงหัวหน้านักร้องบทเพลงสรรเสริญของดาวิด โอพระยะโฮวา กษัตริย์จะชื่นชมยินดีในพระกำลังของพระองค์ ท่านจะเปรมปรีอย่างยิ่งในความรอดของพระองค์ พระองค์ประทานสิ่งที่ใจท่านปรารถนา และมิได้ทรงยับยั้งสิ่งที่ริมฝีปากท่านทูลขอ เซลา เพราะพระองค์ทรงต้อนรับท่านด้วยพระพรอันดี พระองค์ทรงสวมมงกุฎทองบริสุทธิ์บนศีรษะของท่าน ท่านทูลขอชีวิตจากพระองค์ และพระองค์ก็ประทานชีวิตยืนนานเป็นนิจนิรันดร์แก่ท่าน สง่าราศีของท่านใหญ่ยิ่งเนื่องด้วยความรอดของพระองค์ พระองค์ประทานพระบรมเดชานุภาพและความเจิดจรัสแก่ท่าน พระองค์ทรงให้ท่านรับพระพรเป็นนิจ และทรงให้ท่านปลาบปลื้มยินดีต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ เพราะกษัตริย์เชื่อพึ่งในพระยะโฮวา ด้วยความเอ็นดูรักใคร่ขององค์ผู้สูงสุด ท่านจะไม่หวั่นไหวเลย พระหัตถ์ของพระองค์จะค้นพบศัตรูทั้งสิ้นของพระองค์ พระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์จะพบบรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์ เมื่อพระพักตร์พระองค์จะทรงปรากฏ พระองค์จะทรงทำให้พวกเขาเป็นดังเตาที่ลุกเป็นไฟ พระยะโฮวาจะทรงกลืนพวกเขาด้วยพระพิโรธของพระองค์ และไฟจะล้างผลาญพวกเขาเสีย พระองค์จะทรงทำลายลูกหลานของพวกเขาเสียจากแผ่นดินโลก และทำลายเชื้อสายของพวกเขาจากท่ามกลางบุตรทั้งหลายของมนุษย์ แม้พวกเขามุ่งร้ายต่อพระองค์ แม้พวกเขาคิดวางอุบาย พวกเขาก็จะทำไม่สำเร็จ เพราะพระองค์จะทรงทำให้พวกเขากลับหลังหัน พระองค์จะทรงน้าวสายธนูไปตรงหน้าพวกเขา โอพระยะโฮวา ขอทรงเป็นที่ยกชูในพระกำลังของพระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายจะร้องเพลงและร้องสรรเสริญฤทธานุภาพของพระองค์